กับสายฝนชีช้าง
นอกจากความสวยเลิศเชิดแต่โก๊ะของอิงที่รับบทโดยแพร์พิชชาภาแล้ว เมื่อตอนที่ผ่านมาของจนกว่าจะได้รักกัน ยังมีเรื่องราววัยเด็กของอิงทำให้คนดูได้รู้จักตัวละครนี้มากขึ้นนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้สาวแพรที่บอกว่าเห็นแบบนี้อิงไม่ได้มีแค่ความคอมเมดี้แต่ยังมีปมดราม่า และเป็นส่วนที่เธอประทับใจด้วยค่ะ
คือ comedy ทุกซีน <laughs> ใช่จริงๆฉากเปิดตัวก็ชอบเพราะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ได้เห็นหลายๆ character ของอิงในแบบรวดเดียวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดดเด่นโก๊ะมั่นไม่ไหวคือโดดเด่นที่สุด มันจะมีบางซีนที่เหมือนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของตัวละครอิง ก็คือหลายคนอาจจะเห็นมาตั้งแต่แรกว่าโอเคเรามั่นใจเราโก๊ะเรา fierce เราไม่แคร์
แอบแซบ
ไม่แคร์ใครอะไรประมาณนั้นแต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะมันเป็นกำแพงเพื่อทำให้เขารู้สึก เหมือนมั่นใจและอยากจะรู้สึกว่าเขาดีพอ เท่าที่พ่อแม่คาดหวังอะไรเงี้ยก็รู้
เขามีดราม่าในแบบ ปมของเขาเหมือนกัน
เขาก็มีปมของเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบตรงนั้นเพราะมันแพ้ว่ามันทัชกับคนหลายๆคนที่กำลังอยู่ในวัยเลขสามอยู่ที่
พิสูจน์ตัวเอง
ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วรอบข้างเขาประสบความสำเร็จแล้วแพรเชื่อว่าตัวละครเนี้ยจะสามารถทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเออเหมือนเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องนี้เล่าเรื่องการพิสูจน์ตัวเองหลายคนเนาะอย่างของเหมืองก็ใช่อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ หนูว่าเหมือน เส้นทางของตัวละครจะเป็นการเติบโต ของคนจริงๆอ่ะ ที่ไม่ได้ดูแบบว่าห่างไกลจากชีวิตมนุษย์ทั่วไปเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะคะ ว่าเวลาอิงดราม่าจะเบอร์ไหน แต่ยังไง ก็เชื่อมือแพ้ค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝน